สวัสดีค่ะกลับมาพบกันแล้วนะคะ ระหว่างรายการ Vlog ไปเลย วันนี้นะคะ ก็สถานที่แปลกตาเปิดคลิปแปลกตานะคะแล้วก็อยู่ที่ ปั๊มแห่งหนึ่งนะคะ ที่นครสวรรค์แล้วก็คุณแม่กำลังซื้อกาแฟอยู่นะคะ แล้วเรากำลังกินข้าว ซึ่งในคลิปนี้ของเรานะคะ ก็ ก็อะไรคะ
สวย
ในคลิปนี้ของเรานะคะ เราก็จะเดินทางไปที่น่านกันค่ะ ซึ่งเป็นเมืองรองนะคะ ในการท่องเที่ยวแต่ว่าสวยไม่แพ้เมืองหลักค่ะ เจอกัน ไป ตอนนี้นะคะเราก็แวะพระธาตุช่อแฮเสร็จแล้วค่ะแล้วคือฝนแบบไม่เป็นใจเราเลยไม่เชื่อตัวอะไรวะไปฝนต้นหนาวมันก็อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคน
ดึงให้ไหม
ฝนอย่างหนัก ไม่รู้ว่าที่นี่จะเป็นหวัดหรือเปล่าก็ไปรอดูกันนะคะ
ตอนนี้นะเจ้าคือ อยู่ที่ไหน ไม่รู้
ร้านอาหาร
ร้าน
ร่มไม้
โฮมโฮม
ห่มไม้
ห่มไม้ไปนะ
โฮม
ห่มห่มไม้
โฮมมะ โฮมไม้นะคะ
จังหวัดแพร่
พูดอะไรดีอะ
แล้วเสร็จแล้วคือเราก็แบบ
จังหวัดแพร่นะ
เอ่อสั่งอาหารมาแต่ว่า
ก็คือมันหมดแล้วเพราะว่าแบบ
เราก็จะไม่บรรยายนะคะว่าแบบมันถูกปากเราแค่ไหนแล้วเราจะขึ้นรูป insert อาหาร
มันแบบ มันหิว มันหิวมันแบบไม่ต้องพูดมันก็แบบเออกินเลยไงไม่ต้องพูดเลย
จะให้พูดไหมคะเรื่องอาหารก็โอเคค่ะรสแม่เลย รสเนี้ยรสแม่ทำเลย เอ๊ะขอขอไหมตรงเนี้ยมันเป็นด่างอะค่ะต้องขอโทษทีนะคะที่ว่าถ้าเกิดดูแล้วมันหน้าไม่สวย
อ่า
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
แม่ฉันอะเห็นไหมล่ะ
แม่สละ
อะ <laughs> มาเอาอะไรอะ
เอาพ่อฉันนะเอาพ่อฉันหน่อยดิ
เอาอะไร อย่ามาสมอแดะ
เอาพ่อฉัน
พ่อฉันอะ
พ่อฉันว่าไง พ่อฉันว่าไง พ่อฉันต้องไอ้นี่ <laughs>
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงแรม แล้วก็โรงแรมก็ชื่อว่าน่านพันวาโฮเทลนะคะ ซึ่งแบบ ห้องดีมากห้องสะอาดมากเหมือนว่าเขาเคยทำเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าแล้วก็มาปรับปรุงเป็นโรงแรมแทนคือแบบว่าดีมากแล้วก็ราคาแบบเยี่ยมมาก สองห้องพันห้าเองมั้งถูกมากดีมากแล้วซึ่งตอนนี้มันสบายมากจน มีบางคนบางคนหลับไปแล้วนะคะ แผนต่อไปของเรานะคะ มันก็คือว่ายังตกลงกับคุณพ่อและคุณแม่ไม่ได้นะคะคอยดูกันค่ะว่าเราจะได้ไปที่ไหนแต่ว่าตอนนี้ขอนอนก่อนนะคะ เพราะว่าง่วงมากค่ะไม่ไหวค่ะดูตาค่ะ เจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่ถนนคนเดินนะคะ เพราะว่าตอนนี้พระราชแห่เอ๊ะพระราชแช่ พระอะไรนะ
แห้งช่อแห้ง
แช่แห้งปิดเอ่อปิดแล้วนะคะ ซึ่งเราจะบอกว่าเมืองน่านนะคะ เป็นเมืองที่แบบว่าน่ารักมากแบบว่าตอนกลางคืนไม่ใช่ตอนกลางคืนตอนเย็นก็คือแบบถ้าเลิกงานแล้วก็คือเงียบมากเลยค่ะ แบบเดินได้แต่ว่าแม่เราเดินไม่ไหวนะคะปั่นจักรยานก็ไม่ได้ค่ะเราก็ต้องนั่งรถออกมา ซึ่งเราก็จะถ่ายบรรยากาศในเมืองให้ดูนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ถนนคนเดินแล้วค่ะก็คือว่าของกินเยอะมากนะคะ
เดินอ่ะ
แต่ว่าก่อนเข้าอ่ะเขาจะให้เราโชว์ใบวัคซีน
ได้ยินเราไหมอะ
ว่ายังไงเพราะว่าน่าจะได้ยินแล้วคือคนก็เยอะมากนะคะ ตอนนี้หูก่อนน่ากินอ่ะ นะคะ เราก็จะมากิน ก่อนข้าวโพดปิ้งปะ
ไม่เอา ปิ้งอะไรอ่ะ
นั่น
เอานิดหน่อย
หวาน ไปเลย หวานค่ะ ทุกคนเยอะมาก แต่ว่าเราก็อยากกินหลายเรื่องมา
ตอนนี้ไม่มีอะไรติดตัวนอกจากเงินสี่ร้อยและบัตรประชาชนก็ไม่มี
ก แล้วพ่อกับแม่ก็ทิ้งเราไปแล้วนะคะ ตอนนี้ให้ไปเจอกันที่รถ คือจริงๆแล้วถนนคนเดินมันจะมีที่ให้นั่งกิน แต่ว่าเราไม่มีที่ให้นั่งเราก็ต้องไปหาที่นั่งกินที่ร้านอาหารแทน
มึงขึ้นซับนะมึงก็ไม่มีใครรู้เรื่องหรอก
อืม คนคะตอนนี้สถานการณ์ มันผ่านไปไวมาก
อาบน้ำต้องอุ้มมาอาบน้ำ
เขาส่งนี่เลย
คือ
ส่ง
เราไม่ได้อินเสิร์ตภาพอาหารเลยนะคะทริปนี้เพราะว่า
ส่งเข้า
อะไร
ที่โรงพยาบาล
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราหน้ามืดตามัวหรือหิวมาจากไหนนะคะแบบ
ของคดีสถานเลี้ยงดูอะ
ทุกคนดูค่ะ
เดือน
ก็ไปจองแบบมีพยาบาล
เราจะเราจะเข้าได้เหรอ
ฮะ
เราจะไปฝากได้เหรอ
ก็เดี๋ยวต้องหาเขาก่อนว่าเขายังไงเพราะเขาเขามีที่รับเลี้ยงอ่ะแล้วก็ดูแล
เราเราจะ
คือมันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยแต่เราจะบอกว่าร้านเฮือนเจ้านางคือโอเคนะและคอมเมนต์มากแต่คือเราไม่ได้กินอาหารเหนือเลยนะคะทุกคนเรากินแต่
โดมเฉย
ทับทิมทับทิมทอดน้ำปลากุ้งผัด
ไม่มีเลย
พริกไทยแล้วก็อะไรวะผักยอดแมงดาปะแมงอะไรอะ แมงดาวแมงเคียงดาวเออใช่ทุกคน อร่อยนะ อร่อย อาหารแต่ว่าเราแนะนำว่าให้มาเร็วๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเยอะค่ะคนเยอะแล้วก็จะแบบรออาหารช้านะคะ
แสดงว่าไม่ได้เอาของมาฝากอะไรเราใช่ไหมมันกลับจากเหนือ
ความสวยอ่ะ อุ้ย ไปค่ะเราก็จะกลับโรงแรมนะคะแล้วก็ เจอกันพรุ่งนี้เช้าไปเลยค่ะทุกคนบายสาว บาย สวัสดีค่ะวันที่สองนะคะวันนี้เราก็ ตื่นสายอีกแล้วนะคะแปดโมงครึ่งแล้วค่ะตอนนี้ซึ่งเวลานัดเนี่ย ล้อหมุนแปดโมงนะคะแต่ว่าเราดัน แปดโมงครึ่งแล้วค่ะยังไม่ได้ออกไปไหนเลยอุ้ยสื่อก็โมงจำได้ วันนี้นะคะแพทย์เราก็จะขึ้นไป ไปไหนอะ
ไปปะหัว
ไม่ น่าไม่รู้ว่าปัวหรือว่าสปันไม่ใช่เหรอสปันบ่อเกลือ
ไม่รู้กูมาเที่ยว
เออนั่นแหละก็ไปแวะเอ่อวัดภูมินทร์ก่อนสักรอบ เจ็บคอมากค่ะ แอร์เย็นเออจะเล่าเรื่องแอร์เมื่อคืนนะคะคือว่าเมื่อคืนอะเรานอนด้วยกันสองคนใช่ไหมแล้วคือแบบ แอร์มันอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศา แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารีโมทแอร์อยู่ไหนซึ่งความจริงแล้วมันแปะอยู่ที่ผนังกำแพงเราก็เลยต้องนอนหนาวกันนะคะยี่สิบเอ็ดองศาแล้วเจ็บคอมากค่ะตอนนี้รู้เสียงดิ
แล้วอีนี่เป็นภูมิแพ้สาว
อืม แล้วนอนใต้แอร์
หายใจไม่ได้นอนใต้แอร์
<laughs> ก็คือแบบเหมือนจะตาย ตอนนี้นะคะคุณแม่ของเราก็ได้หายตัวไปกับวัดแล้วค่ะ
จะกระซิบจริงๆเลยตรงนั้นอ่ะคนก็เยอะไม่อยากให้อยู่
นั่นนะคะก็อาจ ปกติมันจะเป็นกระซิบบอกรักนะคะแต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นกระซิบบอกโลกค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากบริเวณเขตเมืองมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ยอันนี้เก๋อะดูดิ
แม่บอกอันนี้เก๋
ดูดิ น้ำตาล เมื่อคืนกรอบปาก เดี๋ยวจะหาหาเจ้าของให้ปะ
ไม่ต้อง
เจ้าของอยู่ในห้อง เห็นปะเห็นเจ้าของปะ
เห็น
มีตัวมันหน้าตาดีเลย
เออตัวมันหลอนแล้วนะเฮ้ย เรา sexual harassment เขาไม่
อะไรอ่ะ
เจ้าของอยู่ในห้อง
ได้ จะชมเขาตอนนี้นะคะเราก็ยังไม่บอกเลยว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้
นมจะล้นออกมาแล้ว
อร่อยโฆษณา
ก็เราอยู่ที่ข้าวซอยย่านนี้นะคะออกมาจากตัวเมืองประมาณแบบสิบ สิบนาที ไหนไหนดู costume วันนี้สิหุย ยั่ว บทว่า
อ๋อนก
นี่นะคะยังไม่มีแฟนนะ เฮ้ยตรงนี้ก็สวยนะว่าไม่ได้ผมก็ไม่ผมสีก็ไม่เท่ากัน
โทษนะ ฉันตัวแกจ้ะ
นะคะเรามาดูกัน เป็นยังไง นี่นะคะข้าวซอยของเราก็มาแล้วค่ะ
เละ
ค่ะ professor ในการชิม ชิมสิคะ
เออกินไม่น่าใช้
เป็นไงบ้างคะ
มันมันค่ะ อร่อยมันจะไม่ค่อยเผ็ดมาก
อืม
นี่นะคะอยู่ที่ไหนคะเชียร์ก่อน
เราอยู่ที่
อ่านั่น
เอาใหม่
กี่โมงหิว
ชื่อร้านอะไร กิ่ว
นี่ข้างหลังมีอันนึง
โอเคหนึ่งสองสามตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่กิ่วม่วงฮิลแล้วนะคะ ซึ่งทุกคนดูวิวมันดีมาก มันตามากเลยนะคะ
การ
สวยสวยตาย
อ๋อ
โอเค
นี่ก็ดูสไตล์ของคุณพ่อเรานะคะเสื้อสีฟ้ากางเกงสีแดงนะคะ
เละ
ล้อห้อยห้อยหลวงปู่ลูกประคำนะคะไม่มีใครเกินไปกว่านี้นะคะ
เละ
<laughs> ส่วนแม่แล้วนะคะ เงินตั้งแต่หูดังดังอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ช่วยด้วย
เป็น
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ไปที่โค้งหมายเลขสามแล้วนะคะซึ่งเราจะบอกว่าถ้ามาช่วงเทศกาลก็ไม่ต้องแวะนะคะเพราะว่าคนเยอะมาก แบบอย่าหาทำแล้วคือจะถ่ายรูปจะถ่ายอะไรเงี้ย ก็คือต้องแบบรู้จักเอ่อแอปแบบ
รำคาญ
Photoshop นะคะหรือว่า
อิ่มไหมรู้จักอิ่มไหม
ลบคนออกด้วยนะคะเพราะว่าถึงถ่ายยังไงแล้วติดคนมันก็ไม่สวยค่ะทุกคน แล้วมันร้อนมากค่ะก็อย่าหาทำเนาะแล้วก็คือก่อนก่อนที่จะมาขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะมีจุดพักรถจุดจุดหนึ่งอะคือตรงนั้นอะรู้สึกว่าสวยกว่าตรงหมายเลขสามก็คือไปพักได้แต่ว่า
หมายเลขสามมันขายถนน
เออแต่ว่าพ่อเราก็คือเลยเลย
ก็ระวังระวังมีรถ
โอเค
หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย พี่แอบใจน้อย คอยเธอกลับมาบนดอย ปีนี้เขาบอกว่าสี่องศา พี่คอยเธอกลับมา
ฉันลงได้นะแต่ฉัน
กินหมูกระทะกันบนดอย
แม่เห็นไหมมันเป็นลูก
ร
ไม่มีใครช่วยนะ
ไม่กล้าเข่ายิ่งไม่ดี
อ
ตกลงไปก็
วะ
รออยู่บนดอย
ไม่มีใครช่วยนะ
ขึ้นนะ
คอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะ พี่คอยเธอกลับมา
ตอนนี้ค่ะทุกคนรายงานสถานการณ์ล่าสุดเราถึงที่พักแล้วนะคะ ในหมู่บ้านสปันเฮ้ยทำไมกล้องมันเป็นไงคะ อากาศดีมากค่ะ
อากาศดีมาก
ทางมาสปันอะทางโอเค แต่ว่าทางเข้ามาในหมู่บ้านอะคือแบบทางมันจะแคบมากก็คือ
ใช่
ให้เรามาระวังนะคะ
แล้วก็ถนนที่ทางมาค่อนข้างที่จะใหญ่ เพราะฉะนั้นขับมาได้สบายๆอยู่แล้ว แต่อาจจะมีคนที่สำหรับ
แต่ว่ามึงอ้วกนะ
คนที่สำหรับกลัวเขาอย่างเรา ก็ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวหน่อยอุ๊ย
สวยไหมคะ
ทำไมเสียงมัน
สวยไหมเดี๋ยวแม่ไปดูที่จอดรถให้ป้าก่อนพี่ปิมให้ป้าลงมาจอดตรงนี้ได้เนี่ย
ต้อง อืม เขาไม่มา
เนี่ยวนมาเงี้ย
อืมไปดูก่อน
สนามอารมณ์คือกูทั้งสองคน
ใช่แล้ว
เดี๋ยวไปดูบ้านก่อนมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้น
ค่ะ แล้วก็เราไปทัวร์ที่พักกันนะคะ
ไปไปไปเดินบ้านก่อน
รอ คอยรออยู่บนดอย คอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะ พี่คอยเธอกลับมา มาบอกรักกันบนดอย
ไปค่ะ คุณพาชมที่พัก
หือ พรุ่งนี้ไง ถ่ายรูปตรงนี้
ถ้าผมไม่ตกนะ
อุ๊ยถ้าจะไปทางลาดชันทุกคนต้องระวังเลย
กูเนี่ย เดี๋ยว
เรานอนห้องนี้ <gasps> มีอ่างด้วยมึง
อ้าวเพิ่งรู้เหรอ
ใช่ ก็กูไม่ได้เป็นคนดู
เอาไปเข้าไปค่ะ
นี่นะคะ everyone ดูสิ Oh my god
ถ้าตรงนู้นน่ะมันก็จะวิวติดนู่นเลย
ทำไมกรงเขาไม่หนักไม่เหนียวเหมือนบ้านเขาวะ
ขอดูด
หน้าหนาวทุกปีพี่มีเธออยู่ใกล้ๆ จะหนาวแค่ไหนก็อุ่นได้เพราะเธอนั่งชมแม่คะนิ่งกระนุงกระนิ่งจนแม่เขินนั่งชมหมอกเพลินเพลิน แอบคิดถึงเธออยู่บนดอย รอ คอยรออยู่บนดอย คอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะ พี่คอยเธอกลับมา มาบอกรักกันบนดอย
ตอนนี้นะคะเราก็ <laughs> มีแมวเป็นลูกสมุนสองตัวนะคะ ไปเล่นกับมาเมื่อกี้ เดินตามมาตั้งแต่รีสอร์ท เราก็จะไปคาเฟ่หยุดเวลานะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาปิดหรือยังนะคะ เพราะตอนแรกเราขึ้นมาเราไม่ได้แวะกำลังมีรถขึ้นมาค่ะ ต้องหลบรถก่อน
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ หยุดเวลานะคะ ซึ่ง ก็กินหมดอีกแล้วนะคะตาม step เรา
ตาม step แล้วคือซึ่งคนเยอะ
เราไม่เหลือไม่เหลืออะไรให้ถ่ายไว้อยู่แล้วเพราะเราเป็นคนสวยเราเป็นคนเก๋นะคะทุกคน
แล้วคนก็เยอะนะคะ เราก็จะ pan ไป
ใช่
ไหนเอามือทิวกล้องไปดิ เอามือผัดผัดไป ซึ่ง
โอ้โห
<laughs> กูไปตัดเอาขี้เกียจถูกลับ ซึ่ง
ซึ่ง คนเยอะมาก
อาหารก็ตามราคาความสูง จากระดับน้ำทะเลสู่พื้นดิน อาหารสูงตามระดับน้ำทะเลจากพื้นดิน
อาหารสูงตาม สูงไม่ใช่อะไรนะเอาขึ้นมายากวัตถุดิบมันค่อนข้างที่จะแพงหน่อย
<laughs> อืม ก็น่าตาม
แล้วคนก็เยอะมากทุกคนถ้ามาช่วงหน้าเทศกาลก็คือไม่อย่าหวังถ่ายรูป เพราะคุณต้องเสียเวลาไปรีทัชอีก พอแล้วเนาะ
ค่ะตอนนี้ค่ะเราก็วาร์ปนะคะ จากที่เราได้ กินอาหารเย็นแล้วเราก็ได้แช่น้ำแล้วนะคะวันนี้แล้วก็วาร์ปมา
อะไร
ด้วย
มันเป็นฝ้าหงุดหงิด
ด้วยกล้องจุลทรรศน์ตัวนี้ พี่พนักงานใจดีมากค่ะ คือเอามาตั้งแล้วก็ให้เราหาดาวหาพระจันทร์เยอะๆนะคะ ซึ่งเรารอพระจันทร์พ้นเหนือเมฆอยู่นะคะ เราจะได้ใช้กล้องตัวนี้ ซึ่งเราก็ใช้ไม่เป็น ใช่ไหม เรามองไม่เห็นเพราะว่ากูสายตาสั้น เฮ้ยตื่นเต้น
หนาวกายยังดียังมีผ้าห่มห่มให้ แต่พี่หนาวใจใครจะห่มให้หนอหน้าหนาว
สวัสดีค่ะ เข้าสู่วันที่สามนะคะ
เปี้ยง
หน้าแบบว่าไม่ไหวเลยค่ะทุกคน ผมเผิม ไม่เป็นไรเนาะ ขายความเรียว เรียลลิตี้ อ้วน เอ่อ วันนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปเที่ยวที่บ่อเกลือ กับดอยภูคา ไหนผู้การเอาไม้เซลฟี่มาไม่เห็นจะใช้เลย แล้วเราก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะคะ ซึ่ง recommend มากค่ะ สปันดาวที่สุด มีน้องแมวคอยต้อนรับอย่างดีนะคะ เราก็จะไปดูกันว่าเราที่ไหน ขอโทษนะคะที่แบบไม่ค่อยได้อัดเพราะว่า มันแบบสบายมากเลยค่ะ ก็เลยไม่อัดบอกเลย เมื่อคืนก็เลยไปนั่งกินมาม่ากันรอบดึกด้วยค่ะ แต่ที่นี่หมอกเยอะมาก เยอะจนรู้สึกหายใจไม่ออก <laughs> โอเคค่ะ ไปเจอกันค่ะ
หนาวกายยังดียังมีผ้าห่มห่มให้ แต่พี่หนาวใจใครจะห่มให้หนอหน้าหนาวปีนี้พี่คงต้องเศร้าหนาวง้อยคงหนาวตาย
ทำสปาไงครับ
อ๋อ
ถ้าเราไม่ไล่ความชื้นก็ไปทำไม่ได้ครับเพราะเกลือมันมีความชื้นอยู่
อ๋อ
เชิญครับนั่งคั่วได้เลย
แล้วก็คั่ว
อยู่บนดอย
อืม
แล้วเราคั่ว
คอยน้องกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะเมื่อไรน้องจะ
ชิมไปด้วยก็ได้
นะคะแล้วก็มาคั่วเกลือปลา
มาบอกรักกันอยู่บน
เป็นไง
เกลือ
<laughs> ถ้าพ่อบอกว่าหวานเนี่ยเราจะตกใจ
เกลือ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าค่ะแล้วเราก็มีไอติม
ค่อยค่อยจับตรงนี้วะ
กินไอติมนะคะกับบรรยากาศแบบนี้คืออร่อยมาก
จับตรงนี้ไว้นะเดี๋ยวค่อยกดนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปยืนตรงนี้
นี่คุณพ่อแล้วนะคะ อืมน่ารัก
หน้าขาวใหญ่
หน้าขาวฟันเหลืองนี่นะคะเราก็อยู่ที่กาแฟบ้านไทยเลยค่ะ คุณแม่ไปช้อปปิ้งโอ้ <laughs> มันไวต่อแสงอะเนาะคุณแม่ไปช้อปปิ้งนะคะ เรามานั่งกินเค้กนะคะ กินเค้กนะคะ <laughs> ไปค่ะบรรยากาศอีเสิร์ต
หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย พี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมา
มื้อดึกวันนี้นะคะก็ ไม่ดึกมื้อเย็น
มันไม่เหมือนหน้าหนาว
อยู่ที่ปัวแล้วนะคะ
นี่มันชื้นอ่ะแฉะไปหมด
กินร้านปลาร้าหอม จะบอกว่าไส้ทอดที่นี่อร่อยมาก อร่อยขนาดนี้ยังไงก่อน บ้าไปแล้วคืออร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
จะบอกว่า
พรุ่งนี้กลับแล้วค่ะ
จะบอกว่ากินซัดไส้ทอดเป็นจานเลยค่ะ
มันอร่อยมากค่ะทุกคนคือมันแบบหนึ่งร้านที่แบบสู้ได้เลยอะมึงอร่อยเกินไป
อร่อยจิ๊กปัว
เออใครมานะคะก็อย่าลืมมานะคะร้านปลาร้าหอม สวัสดีค่ะทุกคน เข้าสู่เช้าวันที่สี่และเป็นเช้าวันสุดท้ายนะคะที่เรา
จะทำอะไรหนูแบบว่า
กำลังที่เราหยุดน่านกัน เราก็กำลังจะกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะวันนี้
เอาไม่กิน
นู่นเลย คือแบบอาหารเช้าที่นี่ดีมากเลยค่ะทุกคนคือแบบมันเป็น
กินชอบไม่หมดเลยนะ
feel แบบว่าเราอะ มานอนบ้านเพื่อนเลยค่ะ อุ๊ยเหนียงออกนี่นะคะมีข้าวต้ม มีไข่ลวก อยู่ไหนอะ นี่นะคะ นี่ขนมต้มแล้วก็ปาท่องโก๋ คือเรา I love รีสอร์ทโรงแรมที่มีไข่ลวกมาปกติมันจะมีแต่พวกไข่ดาวแบบไข่ต้มอะไรเงี้ยแต่คือเขามีไข่ลวกคือมันอร่อยมาก นะคะเราก็กำลังจะไปหอศิลป์ริมน่านกันค่ะ ท่าเดียวตลอดทริป ไม่อยากกลับเลยค่ะทุกคนเพราะถ้ากลับไปแล้วเราก็จะต้อง <sighs> ไปนั่งเรียนไปนั่งทำงานเหมือนเดิมนะคะยังมีโปรเจกต์อีกหลายโปรเดี๋ยวตกบันไดค่ะ มีโปรเจกต์อีกหลายโปรเจกต์นะคะที่เราจะต้องทำนะคะ ใน final นี้ ซึ่งที่นี่มันมีแค่สี่ห้องทุกคน ดีมากเพราะว่าก็ดีอะรู้สึกว่าสะอาดดีมาก เราไปคืนกุญแจกันก่อนนะคะแล้วข้างหน้าก็จะเป็นคาเฟ่ของที่พักด้วยค่ะ เอ๊ะ ดิฉันลืมปิดแมส อย่าเที่ยวเลย ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่โชค นี่นะคะมีพนักงานต้อนรับน่ารัก บ๊ายบาย ไปค่ะ Let's go แล้วก็ได้เข้าไปในหอศิลป์ริมน่านเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือว่า รู้สึกว่ามูดแล้วก็การจัดวางเขาดีมากเลยค่ะแล้วก็ใครถ้ามีโอกาสได้มาก็อยากให้มานะคะเพราะว่าสถานที่แบบนี้ ต้องการการสนับสนุนนะคะอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ ศิลปะทำให้เราจรรโลงใจ ถ้าไม่มีศิลปะเราก็จะไม่มีเราในวันนี้นะคะทุกคน ไปค่ะ เราจะไปวัดพระธาตุ แช่ฮอช่อแห่ต่อนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปดูตรงนู้นนะคะ
กินน้ำอะไรปะ
สิกินชาเขียวเอา